นี้ ซื้อเป็ดให้พ่อเลี้ยงนะครับจำนวน30ตัว ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับ ซื้อมาเมื่อเช้า ครับ ไม่รู้จะรอดกี่ตัวนะครับแต่ก็โอเค ทำเล้าให้เมื่อเช้านะครับ เอาอิฐบล็อกมาก่อ เป็นประมาณ เมตรคูณ50เป็นประมาณนี้ครับ คงจะขยายออกไปเรื่อยๆครับถ้า โตกว่านี้ มี เล้าให้อยู่ครับเล้าใหญ่ นะครับเรา เคยเลี้ยงเป็ดแต่ก่อนครับแต่ตอนนี้ไม่เลี้ยงตอนนี้ซื้อมาเลี้ยง30ตัวนะครับ ก็กะว่าจะให้ พอโตแล้วจะให้ช่วยกิน พวกวัชพืชพวก หอยเชอรี่ หอยเชอรี่นะครับมันระบาดกินข้าวพ่อบอกว่าซื้อเป็ดมาไว้ให้ เลี้ยง ให้มันช่วยกินหอย ก็โอเคถ้าโตขึ้นไปก็น่าจะมีไข่มีอะไร ได้อีกอย่างนะครับ แล้วก็โอเค เลี้ยง เพื่อกินไข่กับ กำจัดหอยเชอรี่นะครับเลี้ยง เศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวครับ30ตัว เป็ดกาบๆไม่ใช่เป็ดแกบๆ คอยติดตามดูผลงานหลังจากนี้ครับว่าจะตัวโตขนาดไหน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ